สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าอีกแล้วนะคะ คุณยายคนสวยของเรานะคะ มาทานส่วนแบ่งอีกแล้วนะคะ ส่วนแบ่งที่คะแนนคุณแม่คุณพ่อท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ขอสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เป็นพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ยังเมตตาคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ เมื่อคืนนะคะ คุณยายนะคะไลฟ์สดนะคะ ธนาคารก็โอนไม่ได้นะคะ ยังมีแม่ๆท่านเมตตาเข้ามาช่วยนะคะ ช่วยเติมคะแนนให้นะคะ ตอนเช้านะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋า ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ บุญกุศลท่านยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือช่องเล็กๆนะคะ คุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณยายนะคะ ก็หอบอย่างเดียวเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณยายคนสวยของเรานะคะ ทานต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันตอนเช้าวันใหม่นะคะ คุณแม่จ๋า คุณยายก็จะมาทานส่วนแบ่งแบบนี้ทุกวันนะคะ เป็นคะแนนคุณแม่คุณพ่อใจดีท่านทุกท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า